วันเวลาผ่านมาถึงช่วงปลายปีหากเปรียบเทียบกับปีที่แล้ว ช่วงนี้คือเวลาแห่งความสุขของพวกเรา แต่ต่างกับปีนี้ที่ทุกอย่างต่างออกไปชนิดหน้ามือ เป็นหลังมือคูบอนเงียบเหงาน้องๆหลายคนเดินทางกลับต่างประเทศ น้องๆทีมงานลาออกไปมีเส้นทางชีวิตของตนเอง ฝั่งชาลีก็ทยอยปล่อยเพลงออกมาอย่างต่อเนื่องเช่นกัน ซึ่งเป็นผลงานของทีมงานน้องออฟที่ลาออกจากชาลีฝากเอาไว้ในความทรงจำ
ไอออฟร้องไห้
เจอกัน
ในวิดีโอ
โอเคครับสวัสดีครับ
เออพี่ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกทุกคน
บ๊ายบายครับทุกคน
บ๊ายบาย
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
บ๊ายบาย
kuianมุ่งเน้นทำงานไลฟ์ขายของมากขึ้น เราได้เห็นการเติบโตของน้องในทุกช่วงเวลา ชาลีให้โอกาสในการผลักดันน้องๆหน้าใหม่หลายคนที่ก้าวเข้ามาแน่นอนว่า
ด้วยอะไร
จะนานแค่ไหนชาลีก็คือผู้ให้โอกาสเสมอ
ผมคิวติดตลอด
แอบมีนะหนุ่มเอาไว้
หนุ่มคนนั้นไม่ใช่กู หยอกหยอก
ฝั่งซิงเหอต้อนรับสมาชิกใหม่ของบ้านด้วยการเลี้ยงสุนัขชื่อ คิว คิว ซึ่งเป็นที่รักของแฟนด้วยเช่นกัน
เอ้ยทำงานแล้ว โอ้ย โอ้ยอย่านอนทำงานนะไม่นอนนะ ทำงาน เดินนอนนะเดินค่ะ เดินนอนนะคุยอันเหมือนกันค่ะทุกคน <laughs> คือคือค่ะคุยอัน เหมือนกันทุกคน
สัญญาณดีๆที่เราสัมผัสได้คือ kuianยังสนับสนุนชาลีเหมือนเดิม ทุกๆ ครั้งที่ชาลีปล่อยเพลง kuianก็หยิบเพลงมาเปิดให้ เอฟ ซี ฟังเสมือนทุกครั้งที่ผ่านมา ยืนยันว่าปีนี้ที่กำลังผ่านไปหรือปีใหม่ ที่จะก้าวเข้ามาทั้งคู่จะยังคงเป็นกัลยาณมิตรให้กันไม่เปลี่ยนแปลง
ปากต่อ